มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามากินตำป่า เบิ่งดูเต็มครกเลยค่ะพี่น้อง ตำป่าใส่หัวหอย โอ้ย จะสิเฮ็ดท่าใดค่ะพี่น้อง ใส่เป็นโตนำ นี่ขนมจีนใส่ไปแล้วค่ะพี่น้อง เด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ในช่องยาย Saoyai channel พามากินตำหอยค่ะพี่น้อง ตำหัวหอย หอยหวาน หอยหวาน หอยโข่งเฮานี่ล่ะค่ะ เอ้ย บ่แม่นหอยโข่ง หอยสังค่ะพี่น้อง หอยหวานเขาเอิ้นหอยหวาน หอยสัง แล้วก็หอยแครงนำค่ะพี่น้อง นี่ผสม นี่หอยแครงนำ ขนมจีนใส่ไว้ข้างล่าง คลุก เอาลงไปคลุกนำบ่พอค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเต็มครก เต็มเลย นั่นล่ะค่ะ แล้วก็ผักสลัด <coughs> ผักชีจีน นี่ แล้วก็บักพริกตามเคยค่ะพี่น้อง บักพริกตามเคยนะ โอ้ย แซ่บ <coughs> แซ่บ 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 ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ นี่ค่ะ โอ้ย สีสันน่ากินบ่คะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บ แล้วก็ผักคือเก่าค่ะ ผักมื้อวานที่ว่าอันกินมันออกขมๆหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ขมๆ มากินนำ มา ช้อนฉัน ชิมก่อน โอ้ บอกค่ะพี่น้อง ที่ใส่ไอ้เป็นโตเป็นไอ้นี่ไปนำค่ะพี่น้อง เนี่ย ล้างขัดอย่างดีนะคะ เอาเนื้อหอย แกะเนื้อหอยออกแล้วค่ะ แล้วก็ล้างในตัวหัวหอย แล้วก็เอาแปรงขัดค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮา นี่ก็แปรงขัดคือกันค่ะพี่น้อง แปรงขัด เพราะว่าเฮาคิดว่าเฮาใส่รวมกันในครกแล้วเฮาต้องกินน้ำมันนำค่ะ ซดน้ำมันนำ น้ำตำ เฮาก็ต้องเฮ็ดสะอาดจักหน่อยค่ะพี่น้อง นี่ตัวเองคิดจั่งซี้เด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะ นี่ขัดอย่างดี เบิ่งขาว ขาวจั๊วะเลย เบิ่งหอยเพิ่น เอาตัวมันออกนะล้างไอ้เศษนี่ค่ะ แซ่บค่ะ มา เอาลืมแนวใส่เปลือกบาดทีนี้ ลืมแนวใส่เปลือก ก็สิใส่ดังปองแรงปองแรงที่ใส่หม้อ มาค่ะพี่น้องมา หยังก็ไอ้ หน่อไม้ แครอท เกลือเทศใส่เป็นลูกน้ำค่ะ ตำใส่น้ำส่วนหนึ่งใส่เป็นลูกน้ำ หอยเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนหนึ่งใส่เป็นโตอีกส่วนหนึ่งแกะไปเนี่ย แกะเป็นหัวออกมาแล้วค่ะพี่น้องหอยหวานเมืองโตเดียวได้ค่ะนี่ ผักสลัด บ่พื้นผักหลายโพดมื้อนี้เพราะว่ามื้อวานไปจ่ายตลาดมา หาหน่อย หานมจีน ถูกใจค่ะตำได้แซ่บมาก เอาคือมาลอยลับลอยแลบจ้ะ บ่ต้องใส่ไม้จิ้มค่ะพี่น้องเพราะว่าแทะออกเอาตัวมันออกมาล้างอ่ะ ชอบ หัวหอย หอยหวาน สามหัวอยู่ในเนี่ยมา แซ่บค่ะพี่น้องหอยเนี่ย มาค่ะเปิดบ้านกิน ชิมก่อน ตัวมันลึกเข้าไป แซ่บ อยากให้พี่น้องมากินนำ กินหลายๆคนพี่น้อง มันจะแซ่บ <laughs> นมจีนเพิ่นอยู่ข้างล่าง <coughs> ตำได้ถูกใจมาก โอ้ย ลืมกินผักชี โอ๊ย หล่น หลายเติบเด้นี่บักหอยค่ะ ตัวใหญ่ๆตัวนี้ มันใกล้ๆพี่น้อง ตัวใหญ่ แซ่บ หวาน หอม หอมเปรย์หอมหอม ผักชีใบเลื่อย ช่วงเม็ดมันค่ะพี่น้องบ่กล้ากินดอกเม็ด แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ป๊าดกินกับหมดครก ครกบักอย่างใหญ่ หอยแครง หอยแครงแต่ติตรงว่า ขนาดลวกแป๊บเดียวเด้อค่ะพี่น้อง มันบ่แดง คือมันบ่มีเลือด คือหอยแครงบ้านเฮา โอ้ย หยาดมาแล้ว เผ็ดเด้อค่ะเนาะ น้ำตาโหงแล้ว ไห้น้อย มาอีกจักสองคำค่ะพี่น้อง เวลากันเร็ว แซ่บกะกำลังแซ่บ เดี๋ยวสิกินให้หมดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บ ในช่องยาย Saoyai channel ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง เราก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามา กดคอมเมนต์ ให้กำลังใจกันและกันค่ะพี่น้อง แซ่บๆ เดี๋ยวสิเล็มให้หมดค่ะพี่น้อง สิได้ไปละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย